กลางคืนก็พาเดินจูมนอจูมนออยู่นะ
ผมดำขนาด
ใช้อันหนักมาโอ้มาเลยแม่ตื่นแล้วนี่
อยากจะอุ้ม
น้องเนมอ่ะน้องเนมมาอุ้มมาเลยแม่นี่
เออดีค่ะ
เอาเอา
โอ้จนเปียก
บ่
บ้า
น้องเนม
แล้วมันลงมอง
เออลุกลงกับฮ้อน
บ่แล้วฮ้อนเอาผ้านี่ สุดมีต่างหาก
เอากินนมแล้วก็เอาพาดบ้า ให้มันลืม แล้วก็เอานอน
พาดอยู่
เออเอาพาดบ้า
เออ
บ่ได้พอเลย
พาดบ่ได้
ย่ามาเต็งหูดัง
อาย
แม่น
เสียหลาย
แล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งอยู่เฮ็ดกินกาแฟดำเนาะใส่ยา
เนม
ส่งดำๆกัน
น้องเนมอายก่อนบ่ ให้น้องน้องน้อยก็บ่เอา
ดีแต่บ่กินกับกาแฟ
สามโลปลาสลิดหลาย
บ่ได้
รักเป็นสามโล
เออนี่นะ
มาอยู่ดีไม่แห้งเลยมาเลยน้ำเลยเนาะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หาเงินหาข้ามไปให้ได้เลย
นี่ละใครเขียนกันยายผูกกอด
เออให้เต้า
เออเออแบบนี้ครับ เออ บ่ผมจะ
ตา
ยายถ่ายภาพนิ่งไปเด้อ
บ่ให้ให้ยาย
ผ้ายาวว่าแต่ผ้ายาวที่
เออเออ
ยายบอกบอกบ่นั่นก็บ่ได้หลาย
เอาอีกคนเท่าดอก
อันนี้เอามาตะวัน
โอ้ย
เอามาตะธาตุพนมได้อันนี้ เอามาตะธาตุพนม
อะไรก็ได้คือกันเบิดนั่นน่ะ
ได้อะได้
ยายนั่นคือบอกมาให้ลูกนก
เป็นยัง
คุณยายน่ะคุณยายนะ
คุณย่าคุณย่า
คุณย่าน่ะคือบอกมาให้ลูกนกแน่ คุณย่านะ
เป็นยังบ่เป็นยัง
พวกขี้ดีกว่าหมู่ พวกขี้ดีกว่าหมู่
เอาเปิดเอา
หนูเนยวะอีหนูเนยเหรอ ยูเป็นการเป็นงานอีหลีลูกเอ้ยดะลูก ผูกแขนนะครับรับขวัญนะครับ
อันใดก็อันใดก็ดีหมด
เออไหนก็ดีหมดแหละไปเลย
อันนั้นเราจะกินไปธาตุพนมเราได้มาจาก
บ่มันสิบ่หุ้มแขนอันนั้นเลย
บ่โอ้
บ่ละบ่ละหุ้มมันละเนาะหุ้มมันละเนาะ
หุ้มหุ้มหุ้ม
หุ้มมันละ
เล่าข่าวว่ายายนะคือแก้วใหญ่แท้
เราข่าวรุ่นนี้ยังไง
สองโบกกูเด้อนะ
หงายเลยรุ่นนี้
รับจากอากาศแล้วไป
ไปเห็นงานทางไกลกัน
นี่ดี
มีแต่ผู้หักผู้ภูมิเด้อ ง่ายมากกระซีนนะบัดนี้
บอกยายแล้วบอก
อืมยายเดี๋ยวได้ย้ายเหรอได้
จังท่านี่ละเบ้อบ่ได้ผูกแขนลาน
โอ้ย
ย้ายมาสมเด็จกาฬสินธุ์เหรอได้
แม่โอ้ยสะดวกเด้สนะ
เอาไก่เด้แต่บ่เห็นใครถือสะ
เอาไก่ก็เอาไก่ใส่ก็ได้
เออ
เอาที่ข้าวนี่ไปว่างเอาที่ข้าวนี่ไปว่าง
เอาไปล้าง
เออเอาที่ข้าวไปว่าง
อื
เปิดน้ำเปิดข้าวเปิด
อันนี้เด้อันนี้ก็เปิด
เออเปิดเราเลยแม่เปิดเลย
ตาเปิดปากเด้อนั่นเด้อ
เปิดเลย
ไม่ค่อยเปิดก๊อกก้อนเด้อไข่กับปาก
เออ
เอาเราดองเนาะ
ว่าเป็นหยังหนูสิส่งยายบังเป็นผู้ก๊อก
ตะส้นบุรี
มาดองเนาะ
ยายบังยังไม่เห็นอยู่
ยายบางลืมแล้วนะมา
เล่าข่าวให้ยายบังครับ
เออเตรียมมาให้ยายบังโดยเฉพาะเลยโอ้ยอยากกินเม็ดแตงโมกุจี้บ่
บ่บ่
ไม่รุ่นกุจี้เหรอปูสิพูกวะเอาปูวะควักกระควักกระเป๋าเงินล้านออกมา
เยอะเยอะเยอะ
ควักกระเป๋าเงินล้านออกมาปูวะ
เอามือขวายายมันจะเขียนกัน
มันจะ
ขวามันจะ
เออมดละล่ะลูกข้ามลูกล่ะ มูลข้ามลูกไปหาหลานมดล่ะ
โอ้ยน้อยใจเด้เนาะน้อยใจเด้เนาะ
เอ้ามันเป็นเรื่องจริง มันมันข้ามไปแล้วอ่ะ
น้อยใจเด้
ยกหากับโบเห็นหลับ
ยุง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 ตายุงยุงยุง
เสือไปใส่ผู้จกหากับโบเห็น
อ้วน
น้อยคากหลายเบิ่งดูนี่เบิ่งดู
มึงรู้นี่
รับขวัญลานปีใหม่เด้อ
อ้าว
ได้สมุดเงินฝากให้ไหน
แอนนึก
ให้กว่านี้ให้นาที
ร้านร้านนี้
การสรุปสมุทธนาคาร
ได้เรียกเด้อ
ไอ้ปันปันอยู่แต่สีใดดองอานบ่หรืออยู่แต่โรงพยาบาลพยาบาลให้มาเด้อ
ว่าโฉนดอีกลายแปลงอยู่ได้โฉนดนะ มาแล้วโฉนด
บอกแล้วลูกกูได้เด้อ
สาเด้
หลาน
สาโตหลาน
ข้ามข้ามจุดเด้อชีบอกให้ ข้ามไงกระโดดข้ามลูกไม่ได้ไง
ขอบคุณค่ะเวลาก็ดี
เอาใส่อันคันไว้เออว้าว
เปิดมาตกกระจาย
สองร้อยใหญ่ๆเนาะ
โอ้ยค่อยๆฝากค่อยๆฝาก
เรากินยาอยู่แต่แค่
ได้บาท
ไปมาคุรัต
คำกำแก้ว
ส่งไปให้อันคุณอาตินดูก็ให้อันอ่านไลน์จินเลยสนใจแกส่งไปให้อาติน
แก้วมันบ่จะกลับมาได้
ว้ากระเป๋านี่หลายเลยว่ะ กระเป๋าโดเรมอนนี่ว่ะ
กระเป๋าเด้อ
ไปเอากระเป๋ากระเป๋ามาใช้
เบื้องแน่กระเป๋า
โอ้ได้กระเป๋าโดเรมอนโอ้ย
เบื้องแน่
กระเป๋าโดเรมอนนี่ว่ะ
เอาใส่เรากันนั่นแหละจ้า
เอาแน่นอนเลยเรา ลานผู้แรก ได้ผู้ชายนี่คือชิมดเลยอ่ะ
แต่ลงบงลงหวานบอก
มาอยู่ในผู้ชาย หมดเลย
บ่ได้ไปไหนละได้ เออวันนี้ก็ อันเป็นอะไรคือเพิ่นเว้าค่ะคันเลือดบ่ตกยางบ่ออกก็บ่คือเห็นบุญคุณพ่อคุณแม่นะ
แม่นความ
ว่าใดๆผู้เอา
แม่นความผู้เฒ่าดองแม่นความผู้เฒ่าดองมาละ
นี่ล่ะ
ผู้จักเลยวันนี้ว่าเลี้ยงลูก
แล้ว
เออยากส่ำใด
สมัยอันยาย อันนั้นยายดอกคำเลี้ยงสุมเจ้าก็คือเดียวเนาะอึดอยู่อึดนอนกัน
มีหมดมาแล้ว
เดี๋ยวนี้เจ้าก็สิพาอึดอยู่อึดนอนแล้วว่านี่ฮะนะ
ลองเบิ่งว่าเป็นอะไรบ้านนี้ผู้เฒ่าดอง เอ้ยโคตรแล้วบ้า
เป็นงานเป็นงานวันนี้เป็นงานมากเลยลูกเอ้ย
อะไรแม่คุณย่า
งานทำเงินเป็นงานมาก
วันวันนอน เนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่ เออเรียนง่ายมากเป็นผู้ชายเป็นเจ้าเป็นนาย
เจ้าเป็นนายได้อลูกเด้อ
อาศัยดูแล โอ้ย
เอาผู้เฒ่าพี่ก็ลงมาแต่เฒ่าจะเข้าไป
พูกแล้วไหนเอื้อมพูกอยู่ไหน
ผูกแล้วบ่ยัง
ยังยังยังไม่ได้ไปเด็กหลานน้อย
เข้าพูดก่อน
ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว ไปรุ่นนี่เผากินเบียร์ได้ไหน
มันก็ไม่ได้เพื่อน จนผมว่ามือสองมืออยู่แล้ว
โอ้ยมันมัน
ไปขอว่าประธานอยู่หนองพานแม่นบ่ยาน้องกองแม่นบ่
เอามือนี้มือจบมือดีแล้วนี่นะผูกคอต่อแขนแล้วให้ลูกให้เต้าแล้ววันนี้ให้นี่นั่นแหละดีได้ น้ำมัน
เฮ้ยยาย
น้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ล่ะ
ไกลแน่
แย่นะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นละ
พ่อก็ลุกขึ้นนะแม่พ่อ
ไอ้ร้านน้อยเนี่ยค่ะโปะเนี่ยค่ะจังหน่อยนึง
เอา
ตัวเป็นไง
มีแรงค้ำคูณนั่นแหละ
ไป
ไอ้น้องชื่อให้แน่ หนึ่งไปเอาโทรศัพท์ ง่ายเลยเอามาให้เรียงไว้หน่อย ถ่ายให้
เออ จินตนาเห็ดให้เอา อันนี้อันนี้
ได้มาจาก ไอ้พนมได้มาสีขาวใหญ่
แปดสิบแล้วตาสันแปดสิบแล้ว เลี้ยงลูกได้
ยาทานั่งก็จะไปบอกไปเด้อ
ร้านเลย
ว่าจะว่าจะเป็นนะมันเบิ่งหน้าจะรอ
เอาเดียวซาซา
กินได้
ซาซาโล คนเลี้ยงหลายมันได้แค่แค่
แปดสามไปได้ แปดสาม
แปดสี่ติ๊กฟังลงด้านไม่ได้ นั่งมอเตอร์ไซค์เป็นไปเลย
เออ ตั้งใจได้หาแต่ลิ้น บ่ได้ได้บัดนี้
แทงลานได้ไปตลาด
ไปตลาดแล้ว
ได้ได้แทงลานไปตลาด แทงแทงลานลายก็ให้ตลาดเลยเนาะ
เที่ยงแล้ว
อยากเอง
คนจักอยู่
ไปเลยไปเลย
เรียนดีเรียนง่าย
ขอยืมเงินหลานเลยนะ จะไปเสริมสวย
แรงเออ อดเอาอดเอาอดเอาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่างก็ดีขึ้น
เจ้าน่ะไปเอา
เออพมมาละตัวก็ได้พม
มันใส่กะ
บัวสาบบัวขาวเนาะ
ใส่
เห็นหน้าก็ ให้ ไปไปเชิญเชิญซื้อซื้อไปรับประทานอาหาร
ไปนั่ง
นั่งแล้วนั่ง
ไปแล้วเราเดิน
<laughs>